ไปกินร้านเนื้อที่จองยากที่สุดกันค่ะ
ไม่
ได้จองเองนะ เพื่อนมาหมาไปไม่ได้ก็เลยให้คิวมา ไข่ดองอันนี้ก็คือต้องสั่งทุกคน ก่อนใกล้ถึงวันที่เราจะเข้าไปกินเขาจะถามว่าเราจะเอาไข่ดองกี่ฟองต้องสั่งไปก่อนนะ สลัดแนะนำเป็นน้ำสลัดยูสุค่ะ อร่อยสดชื่น ลิ้นวัวก็คือที่สุดนุ่มมากแบบมาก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 จิ้มไข่แดงก็คือตายไปเลยค่ะอ่ะเนี่ยลองหั่นให้ดูแทบไม่ต้องออกแรง กินสลัดกับลิ้นวัวไปเพลินๆแป๊บเดียวสเต็กก็มาค่ะ จานนี้เป็นสเต็กเนื้อพิคันย่าเป็นเนื้อส่วนที่ราคาไม่แพงแต่ว่าอร่อย อาจจะต้องใช้แรงในการเคี้ยวหน่อย แต่ว่าดีมากค่ะ ข้าวอบมันเนื้อเป็นอีกจานหนึ่งที่สั่งเกือบทุกโต๊ะ จะเสิร์ฟคู่กับไข่แดงทรัฟเฟิลเวลากินก็ยียีไข่แบบนี้คลุกข้าวแล้วก็เอาฝาปิดไว้ ปิดฝาประมาณ 2-3 นาทีก็กินได้เลย ส่วนตัวคิดว่าจริงๆ จานนี้ไม่ได้มีรสชาติอะไรเท่าไหร่ค่ะ รสชาติหอมๆเบาๆ แต่กินกับสเต็กเนื้อก็อร่อยเลย มีข้าวอบกระเทียมหมูย่างด้วย แล้วจานไฮไลท์ก็มาค่ะ สเต็กเนื้อ ribeye เป็น Black Angus ที่ dry age 120 วัน อร่อยนุ่มมาก รสเนื้อชัดทำมาสุกพอดีที่สั่ง ชอบมาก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 ใครเป็นสายเนื้อพยายามจองให้ได้นะ อร่อย